Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
ได้มาร่วมกันดูข้อเสนอแนะต่างๆว่าเราสมควรที่จะรับรองหรือไม่รับรองสมาชิกทั้งหมดของพรรคเคียงโดมในการเป็นองค์การนักศึกษาของศูนย์ลำปางนะครับมาแล้วก็ขอเชิญนั่งเลยนะครับมีเก้าอี้ให้นั่ง มีทุกจุดนะครับ กิจกรรมเราจะใช้เวลาไม่มากนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้ในการนำเสนอนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับนักศึกษาทุกท่านได้มาร่วมกันรับฟังและก็เสนอแนะข้อมูลดีๆนะครับสำหรับทางเลือก นี้นะครับก็คือพรรคเคียงโดมในการที่จะลงคะแนนเสียงเลือกตั้งองค์การนักศึกษา ในวันพฤหัสบดีที่แปดมีนาตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็น ซึ่ง รูปแบบของการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งก็เป็น รูปแบบของการรับรองและไม่รับรองหรือไม่ประสงค์ลงคะแนนนะครับดังนั้นถือว่า นี่คือบทบาทของนักศึกษาที่เกี่ยวข้องกับ ระบอบประชาธิปไตย ที่พวกเราจะต้องเริ่มต้นในการที่จะส่งเสริมและการมีส่วนร่วมของพลเมือง ในฐานะเป็นสมาชิกหนึ่งของศูนย์ลำปางในการที่จะออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้ง นะครับ เวทีนี้ก็คงจะต้องเปิดเวทีให้กับ พรรคเคียงโดมนะครับที่เสนอตัวเข้ามาเป็นองค์การนักศึกษาในส่วนของศูนย์ลำปาง
นี้นะคะเราก็จะเห็นด้านหลังนะคะมีที่นั่ง
อันนี้เป็น โฉมหน้าค่าตาของผู้สมัคร
ผู้สมัครองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศา
ธรรมศาสตร์
สตร์ นะครับ
อ่า
ก็วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับอภิปรายนโยบายเรื่องการตรวจสอบแล้วก็การแนะนำตัวของเอ่อผู้ลงสมัครนะครับ
ผู้สมัคร
อ่าสมาชิกนะคะพรรคเคียงโดม
สมาชิก เคียงโดมทั้งหมดนะครับ
ครับผม
อ่า
ในนามพรรคเคียงโดมนะครับก็อยากจะมาร่วมแบ่งปันนโยบายดีๆนะครับแชร์กับนักศึกษานะครับสำหรับพรรคเคียงโดมของเราก็อยากจะฝากอย่างหนึ่งว่า เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะเข้ามาทำงานในส่วนนี้จริงๆนะครับเราใช้เวลาในการเตรียมงานในเรื่องของนโยบายต่างๆใช้เวลาประมาณสามเดือนนะครับที่อยากจะคัดสรรนโยบายต่างๆออกมาเราอยากจะสร้างความแตกต่างให้เกิดความชัดเจนในองค์การนักศึกษาต่อไปว่าองค์การนักศึกษาคืออะไรสภานักศึกษาคืออะไร โดยตามหลักข้อบังคับต่างๆแล้วก็อยากจะสร้างความสามัคคีต่างๆให้มันเกิดขึ้นในธรรมศาสตร์โดยที่เป็นการเคารพเสรีภาพให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ทำงานในกรอบของกิจกรรมนะครับ
ใช่
ขอเสียงพลังเคียงโดมหน่อยครั
เคียงโดมเลยค่ะ
บ ขอบคุณคร
ครับ
ขอบัคุณค่ะ
บ โอเคเอาล่ะ
โอเคครับ
หลังจากที่เราได้ชมวิดีทัศน์ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
เรามาเข้าสู่นโยบายกันเลยดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
นโยบายสิทธิสวัสดิการจะไม่มีในพรรคเคียงโดมนะครับเพราะนั่นไม่ใช่หน้าที่ของเรานะครับและเราจะไม่มีนโยบายขายฝันที่ไม่สามารถทำได้จริงนะครับอาทิเช่นการเพิ่มยอดรถการเพิ่มจำนวนรถมอการเพิ่มตู้ เอ ที เอ็ม เพราะสิ่งต่างเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับข้อบังคับของมหาวิทยาลัยขึ้นอยู่กับทางผู้บริหารนะครับสิ่งไหนที่เราไม่สามารถทำได้เราจะไม่พูดนะครับวันนี้พรรคเคียงโดมจะขอพูดเฉพาะในสิ่งที่เราจะทำให้กับนักศึกษาได้จริงนะครับอยากจะสร้างความชัดเจนในสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นในปีหน้านะครับ
นโยบายแรกนะคะการประสานงานความสามัคคีภายในมหาลัยนะคะเพื่อพี่น้องธรรมศาสตร์ของเรานะคะวันนี้เราจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้นะคะความสามัคคีเรานะคะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะทุกคนต้องการเป็นอย่างยิ่งในสังคมณตอนนี้นะคะนโยบายนี้นะคะจะเกิดขึ้นเพราะว่าพรรคเคียงโดมเนี่ยได้เห็นพ้องต้องกันแล้วว่าการชูอัตลักษณ์ของแต่ละคณะนั้นเป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเรานั้นมุ่งแต่จะทำลายความเป็นอัตลักษณ์ของตนเองนั่นเอง อัตลักษณ์หมายความว่าอย่างไรนะคะพี่น้องก็คือว่าอัตลักษณ์ตรงนี้นะคะเป็นจุดเด่น หรือลักษณะเด่นที่มีคุณสมบัติเฉพาะภายในแต่ละคณะนั่นเองนะคะสมมติว่าคณะของดิฉันคณะสังคมสงเคราะห์นะคะมีการลงชุมชนการช่วยเหลือชุมชนเป็นอย่างดีนะคะตามมาที่คณะสหวิทยาการนะคะมีเรื่องของการวิจัยที่โดดเด่นมากนะคะ คณะศิลปกรรมศาสตร์การออกแบบดีไซน์ แล้วก็คณะนิติศาสตร์ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการให้ความรู้ด้านกฎหมายนะคะคณะนี้ถือว่าเป็น สุดยอดจริงๆเพราะว่าชาวบ้านทั่วไป ไม่กล้าที่เดินเข้าสำนักงานทนายความอยู่แล้วนะคะถ้าเราชูอัตลักษณ์เหล่านี้ขึ้นมาสังคมธรรมศาสตร์จะอยู่เคียงข้างประชาชนอย่างแท้จริงแน่นอนค่ะพี่น้องวันนี้แต่สิ่งที่เราจะเดินหน้าต่อไปก็คือว่าการรวบรวมอัตลักษณ์หรือการชูอัตลักษณ์ตรงนี้เนี่ยจะทำให้เป็นระบบมากขึ้นนะคะด้วยการที่เราจะประสานความร่วมมือไปยังแต่ละคณะนะคะ โดยที่เรามุ่งเห็นแล้วก็ให้เพื่อให้สอดคล้องกับข้อบังคับของการ ทำงานขององค์การนักศึกษานั่นเองนะคะ
ในทุกๆปีใช่ไหมคะ งานสเปาเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของอมธเป็นหน้าที่หลักใช่ไหมคะปีนี้นะคะเราจะดึงความร่วมมือของแต่ละคณะนะคะเข้ามาช่วยกันนะคะ ในการออกแบบไม่ว่าจะเป็นการออกแบบสเปานะคะเราก็จะไม่ผูกติดกับว่าแบบที่เราออกมาจะดีนะคะแต่เราจะให้ทุกคนนะคะมี
ครับ มีส่วนร่วมช่วยออกแบบครับ
ค่ะช่วยการออกแบบนะคะอาจจะมีการประกวดเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะน้องบอส
ใช่แล้วครับ
เราก็อยากเห็นแบบว่าทุกคนนะมีความสามารถในตัวใช่ไหมคะเราก็อยากเห็นแบบว่าความสามารถของแต่ละคนนะคะที่ในการแสดงออกมาให้ชาวลำปางเห็นว่าธรรมศาสตร์ของเราก็สามารถทำสเปาที่แบบสวยงามออกมาได้นะคะ
ครับ
สำหรับปฏิทินกิจกรรมนะคะ หรือเข็มทิศกิจกรรมนะคะเกิดเกิดขึ้นเพราะว่าพรรคของเรานะคะได้สังเกตเห็นว่า ทุกครั้งนะคะหรือว่าเออเป็นบางครั้งที่กิจกรรมของเรานะคะเกิดการทับซ้อนกันนะคะดังนั้น ทางพรรคเนี่ยนะคะจึงมีนโยบายว่าจะนำกิจกรรมของมหาวิทยาลัยและตารางเรียนของนักศึกษาแต่ละคณะนะคะมาลงในปฏิทินนะคะเพื่อที่จะจัด ให้มันทับซ้อนกันน้อยที่สุดนะคะหรือว่าไม่ทับซ้อนกันเลยนะคะแล้วนอกจากนี้ก็จะมีการประชุมชมรมชุมนุมนะคะและกรรมการนักศึกษาเพื่อจัดสรรเวลาในการจัดกิจกรรมนะคะให้เป็นไปอย่างตามความเหมาะสมนะคะ ซึ่งปฏิทินกิจกรรมเนี่ยจะทำให้นักศึกษาสามารถทราบกิจกรรมนั้นได้ล่วงหน้าอย่างแน่นอนและชัดเจนนะคะแล้วก็กิจกรรมนั้นจะไม่ทับซ้อนกันนะคะ
นโยบายทำเนียบสปอนเซอร์นะครับจะเกิดขึ้นด้วยความรู้การจัดหาการดูแลในเรื่องการจัดหาสปอนเซอร์สนับสนุนกิจกรรมไม่ว่าเป็นโครงการกิจกรรมต่างๆของทางนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นชมรมหรือชุมนุมใดๆนะครับที่จัดกิจกรรมขึ้นมาอาจจะมีการสนับสนุนของมหาลัยแต่ยังไม่เพียงพอ นโยบายของทางพรรคเราได้เล็งเห็นความสำคัญในตรงนี้เพื่อจะได้นำทรัพยากรต่างๆไม่ว่าจะเป็น เงินมาสนับสนุนกิจกรรมเพื่อให้ดำเนินไปด้วยความสะดวกและเรียบร้อยนะครับ ทั้งนี้ทำเนียบสปอนเซอร์การจัดอบรม เพื่อส่งให้ความรู้ชี้แนะแนะนำและข้อปฏิบัติต่างๆในการจัดหาสปอนเซอร์สนับสนุนกิจกรรมโครงการและการดูแลสปอนเซอร์นั้นตอบแทนครับ ก็สำหรับนโยบายทำเนียบสปอนเซอร์ก็มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ
พรรคของเราเนี่ยเล็งเห็นปัญหาครับในการจัดงาน Freshie Day Freshie Night เนาะอันนี้จะเป็นคือถ้าดูในข้อปฏิบัติตามจริงแล้วเนี่ยอ่าก็ในเรื่องของการจัดงานนี้เนี่ยจะเป็นหน้าที่ของอมธนะครับที่เข้ามาดูแลแล้วก็ในการจัดต่างๆ จะสังเกตได้จากที่ทั้งศูนย์รังสิตแล้วก็ศูนย์ท่าพระจันทร์ครับก็อมธเนี่ยจะมีหน้าที่ในการ จัดงานนี้เนาะแต่ที่ลำปางของเราเนี่ยเป็นธรรมเนียมก็คือน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่สองจะต้องเป็นผู้บริหารหรือว่าผู้จัดงานนี้ขึ้นมาเนาะแล้วก็พรรคของเราเนี่ยเล็งเห็นในถึงเรื่องงบประมาณ เพราะว่าจากประสบการณ์เนาะอย่างผมเองเนี่ยก็เคยผ่านมานะครับในการดำเนินงานเราก็ไม่มีงบประมาณที่เพียงพออ่าดังนั้นเราจึงต้องหาสปอนเซอร์อ่า ด้วยด้วยจุดนี้เนี่ยพรรคเราจึงเล็งเห็นในเรื่องของงบประมาณเนี่ยทางพรรคเราจึงได้จัดสรรงบประมาณก้อนหนึ่งนะครับ เพื่อให้กับน้องๆชั้นปีที่สองเนี่ยได้ทำงานเฟชชี่อ่า เพื่อเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็เวลามีอะไรเนี่ยก็สามารถมาให้ความรู้หรือว่าให้คำปรึกษาเพื่อให้งานนั้นนะออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดครับผม
ด้วยเพราะเราเล็งเห็นถึงปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ในด้าน ของการกีฬาหรือของกลุ่มกิจกรรมต่างๆนะครับผมก็ทางของเรานะครับผมจะช่วยจัดสรรงบประมาณแก่ชุมชุมนุมเพื่อให้ไปซื้อสวัสดิการอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมนะครับผมก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบชุมนุมกีฬาอะไรอย่างนี้นะครับวอลเลย์บอลบาสเกตบอลหรือว่าเทเบิลเทนนิสนะครับผมก็สามารถที่จะมาเบิกอุปกรณ์การกีฬาต่างๆได้นะครับผมก็ให้เบิกตั้งแต่ต้นปีนะครับผมไม่ใช่ว่าแบบถ้าจะสมมุติว่าแข่งกีฬาเก้าสถาบันอย่างเงี้ยก็แบบ ค่อยเปิดให้บริการที่จะแบบให้ยืมอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับผมก็อีกทั้งการจัดการดูแลชุมนุมหรือชมรมทางเราก็จะมีการจัดการดูแลแต่ละฝ่ายของชุมนุมดังต่อไปนี้นะครับผมอย่างเช่นฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมฝ่ายดนตรีและฝ่ายวิชาการนะครับผม
กิจกรรมส่งเสริมการแข่งขันทางวิชาการระหว่างนักเรียนนักศึกษาข้างนอกเข้ามาแข่งในมหาลัย หรือว่าจะเป็นการจัดเสวนา อาจารย์จัดเสวนานะครับ ให้มีอาจารย์ หรือว่าผู้ทรงคุณวุฒิจากสาขางานต่างๆ มาให้ความรู้กับนักศึกษาของพวกเรานะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมในเชิงสร้างสรรค์ให้ความรู้ทางวิชาการกับนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางของเราครับผมขอบคุณครับ
นะคะก็มีการจัดนะคะ Student Work Zone นะคะ คือมีการปรับปรุงพื้นที่นะคะบริเวณหน้าห้องอมธนะคะ แล้วก็หน้าห้องกนของแต่ละคณะนะคะของแต่ละคณะนะคะ ให้มีการเปิดนะคะ กว้างทางด้านกิจกรรมนะคะ มีการสร้างแรงดึงดูดนะคะ สร้างแรงจูงใจนะคะ ให้นักศึกษาเนี่ยอยากที่จะเข้ามาทำงานนะคะในบริเวณนี้นะคะ แล้วก็ยังเปิดโอกาสนะคะให้แลกเปลี่ยนนะคะ ความรู้นะคะ ความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะ เราจะมีการนะคะจัดทำบอร์ดกิจกรรมนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ครอบคลุมพื้นที่ แล้วก็จัดหาโต๊ะนะคะ แล้วก็ปรับปรุงนะคะ ภูมิทัศน์บริเวณดังกล่าวนะคะ ให้มีความน่าอยู่นะคะ แล้วก็น่าที่จะมาเข้าปฏิบัติงานด้วยค่ะ
ในทุกๆปีเนี่ยเราจะมีการเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำกิจกรรมระหว่างสถาบันอุดมศึกษาต่างๆ ตอนนี้นะครับธรรมศาสตร์รู้สึกว่าจะเป็นอ่าเป็น เป็นแกนหลักในการประสานงานนะครับ และในปีหน้านะครับถ้าเราได้เป็นอมธครับเราจะ ทำการพัฒนาเครือข่ายนะครับ ให้มีความเข้มแข็งให้นักศึกษาในระดับอุดมศึกษาในจังหวัดลำปางได้มีการทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นนะครับ ถ้าถามว่าทำไมต้องมีเครือข่ายนักศึกษาครับ ก็เพราะว่าการเป็นการสร้างความสามัคคีในการมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกันนะครับ และในปีหน้าครับเราจะทำพัฒนาการพัฒนาเครือข่ายนักศึกษาจังหวัดลำปางนะครับ ให้พัฒนา ไปถึงระดับประเทศเลยครับ ซึ่งจะเป็น จะจะทำเป็นต้นแบบของประเทศเลยนะครับ ขอบคุณครับ
ฟังดีๆนะฮะสโมสรนักศึกษา เอ้ยสโมสรสเอ่อสโมสรนักศึกษา สภากาแฟโดมแก้วนะครับ ซึ่งจะเป็นครั้งแรกนะครับที่จะใช้พื้นที่อมท หน้าหน้าห้องอมทนะครับ โดยจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องการเมือง การเมืองระดับประเทศ การเมืองภายในมหาวิทยาลัย หรือบางครั้งอาจจะมีการเชิญนะครับ อาจารย์เข้าร่วมเสวนา
พูดถึงมุมมองสี่คณะเนี่ยประเด็นนี้สำคัญมากนะครับสิ่งที่อยากจะทำให้เกิดขึ้นนะครับก็ ต้องขอบคุณหลายๆคนนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคนคนนี้นะครับเขาพูดไม่เก่งแต่รักหมดใจนะครับน้องทัศน์นะครับน้องทัศน์นิตินะครับ มาแลกเปลี่ยนกระบวนการว่าในปีหน้าเนี่ยเราอยากจะมีการทำวารสารวารสารแบบเป็นรูปเล่มขึ้นมาเป็นการแลกเปลี่ยนกระบวนทัศน์ของแต่คณะมีการ ไปศึกษาให้เพื่อนนิติเขียนเล่าว่ากระบวนทัศน์ในคณะนิติเป็นยังไงบ้างนิติมีสายงานเป็นยังไงบ้างหรือว่ามีกระบวนทัศน์ทัศนคติยังไงสังคมสงเคราะห์มีกระบวนทัศนคติยังไงการทำงานยังไงศิลปกรรมเป็นยังไงศาสตร์เป็นยังไงทำมาหนึ่งเล่มแล้วแจกให้กับแต่ละคณะเป็นการศึกษาบริบทการทำงานบริบทกระบวนทัศน์ของแต่ละคณะเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับถือเป็นการสร้าง ภูมิองค์ความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับในการเชื่อมความสัมพันธ์กันนะครับในตัวนี้นะครับสำหรับ
การประชาสัมพันธ์นะคะอมท และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางของเรานะคะในการที่จะออกสื่อนะจะได้ออกทีวีหรือเปล่าคะ
อ่าอันนี้เด็ดเลย ใช่ค่ะ อ่าคือเราจะนำเสนอมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางของเราเนี่ย เรามีกิจกรรมอะไรเนี่ย เราจะประสานกับไม่ว่าจะเป็นทางเคเบิลทีวีของลำปาง
อ่าหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นค่ะ
ใช่
วิทยุชุมชน
อ่า
เพื่อเป็นการที่จะกระจายข่าวสารกิจกรรมดีๆนะคะของอมทตลอดจนธรรมศาสตร์ของเรานะคะให้
ธรรมศาสตร์ ค่ะ
ด้านงบประมาณหรือว่าด้านต่างๆเนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้จริงค่ะ
ใช่ ถูกต้องครับ
โปร่งแสง
โปร่งใส
โปร่งโปร่งโปร่งใสแล้วก็ ตรวจสอบได้ใช่ไหมพี่
ใช่ถามว่าโปร่งใสยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่ผ่านมาเราเห็นปัญหามาหลายยุคหลายสมัยนะครับเดี๋ยวสมัยนี้ก็มาอมทนี่ไม่โปร่งใสอมทชุดนี้ไม่โปร่งใสอันนั้นไม่โปร่งใสปีนี้ครับพรรคเราปีหน้านะครับทำกิจกรรมอะไรนะครับจะทำบอร์ดไว้หน้าข่วงโดมครับติดป้ายแจ้งงบประมาณว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ทำกิจกรรมอะไรบ้างงบประมาณอะไรนักศึกษาคิดว่าโปร่งใสสามารถยื่นเรื่องตรวจสอบได้นะครับ
จะมีการแจ้งงบประมาณผ่านทาง Facebook ของอมทด้วยค่ะ
ใช่ครับผม
ซึ่งสามารถนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางสามารถติดตามชม แล้วก็ติดตามได้ทั่วไปค่ะ
ชอบมากๆค่ะ เคียงโดม อย่าลืมเลือกนะคะ